สวัสดีครับวันนี้เรามาพบเจอกับบ้านมุงพระเครื่องนะครับใน อี พี ที่เก้าสิบนะ นี่นะครับสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะครับสนใจ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทุกรายการองค์ละสองร้อยบาท ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยนะ องค์ที่หนึ่ง เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับเนื้อผง นี่นะครับ เนื้อหาเก่าเหลือเกิน นี่นะครับองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นวัดเกศเหมือนกันมีกระเทาะบนนิดนึงนะครับนี่ สมเด็จจะเยอะหน่อยนะวันนี้ เอาสมเด็จมามั่ง นะครับองค์ที่สอง รายการที่สามก็สมเด็จนะครับ เป็นอย่างนี้เป็น ฐานมันเป็นกลมๆเรียกพิมพ์อะไรไม่รู้นะมีคราบกุ นี่นะครับ เขาเรียกพิมพ์อะไรอ่ะ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้นั่งฐานสามชั้นนะ เนื้อหาเจ้าเก่าจัดๆเลยนะนี่ เก่าบักเลย รายการที่ห้า ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ผ่านการใช้มานิดหน่อยนะ การที่ห้า สมเด็จนะครับ ทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทนะ รายการที่หกก็สมเด็จอีกนะครับ แต่สมเด็จมาเยอะนะนี่ ตามสภาพเลยนะครับ จะไม่มีหักไม่มีบิ่นนะ สนใจองค์ไหนขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการที่เจ็ดเป็นรูปหล่อบ้างนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบ นี่นะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับไม่ค่อยเจอเนาะ แปลกดีเนี่ย หล่อหลวงพ่อทบนะครับ รายการที่แปด เป็นพระปากน้ำรุ่นหกนะครับ ก็พอมีหน้าตานะ ปากน้ำรุ่นหกด้านหลังก็ต้องเขียนเป็น พระไตรปิฎกนะครับนี่ ผงปากน้ำรุ่นหก รายการที่เก้าเป็นตะกรุดนะครับความยาวประมาณหนึ่งนิ้วนะ ถักเชือกลงทอง เป็นตะกั่วนะครับ ตะกรุดไซส์เล็กนะนี่ ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับไม่ทราบหลวงพ่อ รายการที่สิบ เป็นอีแปะนะครับอีแปะสำริดจีนนะครับ เป็นอีแปะจีนนะนี่ เป็นสำริดนะครับ ผมเคยเห็นบางคนเขาเอาอันนี้ไป ลงไว้ในบ้านเสาเอกนะเวลาสร้างบ้านใหม่ให้ลงที่เสาเอกด้วยนะเนี่ยเหรียญนี้ <coughs> รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิมนะ มีตะกรุดด้านหลังนะครับนี่ สี่ดอกเลย เรียงกันเป็น สี่ดอกเลยนะครับ เรียงกันเลย รายการที่สิบสอง ก็เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับมีเส้นเกศาด้านหน้านะลงบนทอง ด้านหลังเป็นเหรียญ ในหลวงรัชกาลที่เก้าตอกโค้ดเลขสามแล้วก็มีโค้ดนี่นะโค้ดหน้าข้างๆนะ หรือบางคนเขาเรียกว่าโค้ดเม็ดงานะครับนี่ รายการที่สิบสาม เป็นพระสมเด็จนะเรียกไม่ถูกว่าหลวงพ่ออะไรเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อใบลานเก่าๆเลยนะครับ คุ้นๆนะเรียกไม่ถูก เป็นองค์ไม่โตนะครับ รายการที่สิบสี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ วันนี้สมเด็จมาเยอะหน่อย นี่นะครับพระสมเด็จ สนใจติดต่อขอรูปเพิ่มเติมได้นะ รายการที่สิบห้า เป็นพระยอดธงนะครับ เนื้อโลหะหล่อทองเหลืองนะนี่ ด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านข้าง นี่ด้านหน้านะครับ นี่ด้านก้นนะครับ พระยอดธงนะครับ รายการที่สิบหกเป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดอลูมิเนียมนะ มีจาน มีจานนอกเต็มเลยความยาวอยู่ประมาณห้านิ้วเศษๆนะครับ ม้วนสามรอบครึ่งนะ ผมไม่ทราบคณาจารย์นะครับนี่รอยจาน อักขระเต็มเลยนะครับนี่ มันจะมีตอกอะไรด้วยไม่รู้ โอ้แต่อักขระ เต็มเลยนะครับเนี่ย จานเยอะจริงๆรายการที่สิบเจ็ด เป็นพระลีลาถ้ำหีบนะครับนี่ นี่ครับลีลานะครับ ยืนสวยเลยนะครับ นี่นะครับมีคราบปวกขึ้นนะ ด้านข้างครับ นี่นะครับพระลีลา รายการที่สิบแปดเป็นพระร่วงยืนเนื้อดินนะครับ เป็นพระร่วงแต่ ถือไม้เท้าถืออะไรนะพิมพ์แปลกอยู่นะไม่ค่อยเห็นนะครับพิมพ์นี้ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันเรียกพิมพ์อะไร เป็นพระร่วงแน่นอนแล้วครับ แต่พิมพ์ทรงแปลกดีนะครับเนี่ย ปกติจะเคยเห็นแต่ประธานพรนี่ถืออะไรไม่รู้นะ นี่นี่ก็เป็นพระร่วงนะครับอันนี้พระร่วงหลังรางปืนนะครับนี่ต้องเป็นอย่างนี้ มีเจาะรูด้านบนนะครับ เป็นเนื้อชินนะนี่ พระร่วงหลังรางปืน แต่มีน้ำหนักนะครับแต่ผ้าบางผ่านการใช้มาเหมือนกัน หมายเลขที่ยี่สิบก็เป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกั่วถักเชือกนะลงหลักถักเชือก ความยาวอยู่ที่ สามนิ้วนะครับ นะครับเป็นตะกั่วนะครับนี่ ครบยี่สิบรายการนะครับสนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ